เคยเคยเจอแบบ อาการคนหมดหมดแม็กไหม แบบพยายามยิงปืนออกไปแบบปัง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  แล้วมันก็หมดแรง เฮ้ยอาจารย์ใช้แรงเยอะมากเลยอ่ะสองวันเนี้ย คือแบบเหนื่อย แต่ว่าอาจารย์อยากดูให้ได้สิบคนน่ะอืมอยากแบบว่าช่วย เคลียร์มันมันเยอะอ่ะมันไม่ใช่น้อยอาจารย์ว่าอาจารย์จะดูให้หมดไหมอ่ะ เมื่อกี้อาจารย์นอนกลิ้งไปกลิ้งมา โยนแว่นตาไปไหนไม่รู้ โอเค อาจารย์ก็พออ่านได้อยู่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพออ่านได้เอาคนที่สิบเลยนะคะ ดูนะคะลูกค้าคนที่สิบ ถามมาว่า อาจารย์คะ คือหนูเองมีปัญหา เรื่องส่วนตัว อยากให้อาจารย์ช่วยเหลือ เนื่องจากว่าหนูเคยเข้าพิธีกรรม ลงนะมา แต่แล้ว ช่วงหลัง หนูรักษาไม่ได้ทำให้ชีวิตหนู มันกลับตาลปัตร กับ เมื่อก่อนทำให้หนู เดือดร้อนไปซะทุกเรื่องโดยเฉพาะเรื่องความรัก อืม อ่ะ ทีนี้การที่คุณน่ะ อยากถามอาจารย์ เอ่อคุณก็ต้อง แก้ค่ะ คุณต้องถอนออกก่อนนะคะเป็นการถอน เออคือนะอะเวลาเขาลงอาจารย์ต้องบอกก่อนว่าอาจารย์รู้วิธีลงนะแล้วอาจารย์ก็เคยลงให้ลูกค้า ซึ่งมันก็จะถ้าเกิดเป็นน้ำเมตตามหานิยมทั่วไปก็จะอีกกรณีหนึ่งแต่เท่าที่อาจารย์มองดูลูกค้าลูกค้าทำมา เพื่ออาชีพอาชีพหนึ่ง โดยเฉพาะ นะคะ แล้วมันไม่ใช่ว่ารักษาของไม่ได้นะคะเท่าที่อาจารย์ดูการทำคุณไสยทุกชนิด ฟังอาจารย์พูดดีๆนะคะคุณไสยมนต์ดำทุกชนิดเลยอ่ะจะมีอิทธิฤทธิ์ดีแค่หนึ่งปีแรกนะคะ พอปีต่อๆมา มันจะย้อนเข้าตัวถ้าเราไม่รักษา แล้วอย่างกรณีของลูกค้าเองอาจารย์เห็นแล้วว่า เออมันย้อนเข้าตัวเองซะงั้น อาจจะทำมาเยอะเกินไป ดวงเราตก ตอนทำดวงดี ทำอะไรก็ดีไปหมดค่ะ พอดวงตกอะสิ่งดีๆก็ให้โทษ ฉะนั้นการแก้ไขที่ดีที่สุดก็คือการถอด ถอนคุณไสยที่ตัวเองไปทำมานะคะ เอ่อ หาอาจารย์เก่งๆจริงๆที่จะไม่โดนหลอกลวงอะ ทำพิธีถอนให้ แต่อาจารย์มีวิธีนะคะ อาจารย์มีวิธีเดี๋ยวอาจารย์จะส่งวิธีการถอนด้วยตัวเอง แต่อาจจะไม่ได้ผล ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่สามารถทำได้ เอ่อ อย่างน้อยนะคะ อย่างน้อย ห้าถึงสิบ ครั้ง รับรองว่าลูกค้าจะหลุดจากอาการที่เป็นอยู่นะคะ อืม เดี๋ยวอาจารย์ส่งไปให้ค่ะ เพราะว่าอาจารย์ไม่สามารถจะพูดไปได้ เพราะว่าแต่ละคนอาจารย์ให้เวลาแค่ห้านาทีนะคะ ถ้าเกินห้านาทีอ่ะ มันก็จะโหลดลงให้ลูกค้าดูไม่ได้ เพราะว่าอาจารย์ไม่อยากลิงก์เข้า YouTube นะคะ อาจารย์อยากส่งให้ทางไลน์ เข้าใจอาจารย์นะคะ เดี๋ยวอาจารย์พิมพ์ไปให้ค่ะ ไม่ต้องกลัว อาจารย์อ่านแล้ว สบายใจได้ค่ะ แก้ไขได้ทุกเรื่องนะคะ แค่นี้เอง แต่ทำให้ได้ค่ะ ไม่ต้องไปเสียเงิน ทำให้ได้ ห้าถึงสิบ ครั้ง แล้วลูกค้าไม่ต้องเสียเงินแล้ว อาการในร่างกาย แม้กระทั่งการเงินหรืออะไรก็แล้ว แต่มันก็จะดีขึ้นเรื่อยๆนะคะแต่ให้ลูกค้าแบบตั้งใจและขยันทำและอย่าไปทำอีกนะคะ สอนลูกสอนหลานทำง่ายค่ะ แก้ยากมากเรื่องพวกนี้ อย่าไปทำดีกว่าค่ะ สวยจากข้างในสู่ข้างนอกนะคะ จุ๊บจุ๊บ สวัสดีค่ะ